วันนี้นะคะไอก็จะมาแนะนำชุดโทนสีแดงต้อนรับวันตรุษจีนค่ะ ซึ่งวันตรุษจีนนะคะจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดโทนสีแดงค่ะ เพราะว่าสีแดงหมายถึงความมั่งคั่งและก็ร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชุดโทนสีแดงจะมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นโทนสีแดงแบบแดงแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสีแดงแบบนี้นะคะ เหมาะกับการใส่ในเทศกาลวันตรุษจีนมากๆเลยนะคะ detail ชุดก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะก็คือสีโทนนี้ค่ะ โทนนี้นะคะคือเหมาะกับการใส่ในวันตรุษจีนเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเป็นสีนี้เลยค่ะ สีนี้นะคะชุดแบบนี้ก็คือ detail ชุดจะมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาดูชุดก็สามารถเดินทางมาดูชุดได้ที่ตึกมูฟอเมซลาดพร้าวซอย 19 ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถ add ไลน์เช่าชุดมาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ว่าต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ